ถ้านักเรียน วิเคราะห์ดีๆนะจะเห็นว่า มันมันสามารถแบ่งรูปได้นะครับ เราแบ่งแบบนี้ก่อน เนี่ยแบ่งแบบนี้จะเห็นว่าเกิดจากสี่เหลี่ยมก็จะเป็นสามเหลี่ยมแล้วก็จะมีสองรูปนะครับแล้วทุกด้าน ทุกฐานทุกความสูงเนี่ยเรามันมีตัวเลขกำกับอยู่แล้วครับ นะครับ จะทำยังไงนะครับ ให้เวลานะมีปัญหาสงสัยถามเลย
ครูเราต้องหาสองรูปเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ก็ต้องหาสองรูป เธอก็ต้องดูฐานของมันนะครับรูปแรกนะรูปแรกก็จะเป็นรูปนี้ รูป รูปสองก็จะเป็นรูปนี้ นะครับรูปหนึ่งรูปสอง
อ๋อหารูปหนึ่งรูปสองแล้วมารวมกันเป็นหนึ่งรูปใช่ไหมครับ
ถูกต้องถูกต้องนะครับเห็นไหมวิเคราะห์ออกแล้ว แต่เธอจะต้องดูฐานดูสูงให้ดีนะครับเพราะว่าเขา พื้นที่เขาถามพื้นที่ นะพื้นที่ก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณ ฐาน คูณสูง ใครใครตามน้ำพริกอะไรวะ
อยู่นี่ บนบ้าน ข้างบนบ้าน เรียนอยู่
แป๊บเดียว
คุณแป๊บนึงคุณหนูรอตอบก่อน
นะครับ
หนูกำลังเขียนตอบแป๊บนึงเดี๋ยวหนูไปส่ง
ทำด้วยตนเองนะอย่าไปดูเฉลงเฉลยนะ นักเรียนครับ
พวกเราทำไม โทรศัพท์มันชาร์จไม่เข้าอ่ะ
ก็ไปเปลี่ยนรูเปลี่ยนรูไม่ก็ เอา เอาที่ชาร์จของอันเก่าดิไปชาร์จดิ ในในถุงอ่ะ ถุงยีนอ่ะ ที่ลืมไว้ที่เนี่ย
ตอนแรกนึกว่าอยู่ทำไมแบตลูกเหลือสิบมันหมดไวจังเลย
ใครดูเวนอม ใครดูเวนอมแล้วบ้างเวนอมสองอ่ะหนังอ่ะ
หนังอะไรอะครู
ฮะ
เวนอมครูพูดอยู่เว
รู้จัก เออ
หนังอะไรอะ
เวนอมเวนอมเธอรู้จักไหมมาเว
อ๋อ
คุณนาใช่มันอยู่ในจักรวาลเดียวกัน
อันนั้นดูแล้วครู
เคยเราจะพาเด็กไปดูเหรอ
ฮะ
<laughs> แบบ
ใครชอบหนังเดี๋ยวครูส่งหนังไปให้เพราะว่าครูมี
ลิงก์หนัง
เอ่อมีลิงก์หนัง ใครอยากดูขอมาทางไลน์นะเดี๋ยวครูส่งไปให้ครับ
ที่มีตัวละครใหม่เพิ่มมาครู
ใช่ที่มีไอ้ที่ ไอ้ตัวที่มัน
อ๋ออันนั้นดูแล้วครู
เวนอมสองนะล่าล่าสุดเนี่ย
นั่นแหละครู
ยังไม่ได้ดูเลย ที่มันมีตัวใหม่เพิ่มเป็นตัวผู้หญิงมาใช่ไหมครู
ไม่ใช่มันจะมีตัวคล้ายๆเวนอมอ่ะแต่มันตัวแดงๆตัวใหญ่ๆอ่ะ
พ่อมันอะ พ่อมัน
ผมเคยผมเคยเห็นแต่ตัวสีดำๆอะโค
ตัวสีดำๆนั่นคือเวนอมหนึ่งตอนนี้มันเป็นเวนอมสองออกที่ออกมาล่าสุดเนี่ย
อันนั้นมันเป็นพ่อมันไม่ใช่เหรอพ่อมันแต่ว่ามันตีกันลูก
อืม อ่าเดี๋ยวกูส่งไปให้
ดูไม่จบ
ยังไม่จบดูยังไม่จบเลยกำลังสนุกเลย
ยังสนุก
โอ้คณิตมันของหนูมันใช้กระดาษสองหน้านะครูเพราะว่าข้อที่สามข้างล่างมันตอบไม่พอ หนูส่งไปในไอ้นี่เลย
ต่อไม่พอ ได้ สองพันทำเองปะเนี่ยไอเมย์ฮะ เธอทำเองปะ
ทำเองครู
เคยฉลาดนี่เหรอครู
จริงเหรอ ฮะ
ลองไอเนี่ยครูลองไปหาใน Google แล้วแล้วเราก็ลองอ่านดูมันไอเนี่ยครูมันสอนอยู่ แล้วหนูก็ลองเอามาคูณกัน
มันสอนอยู่
นะ
ให้ใน YouTube ครู
ไอ้ที่โกงกันบ้าน
เออ แต่เธอ หมายถึงว่าเธอก็ดูประกอบกันใช่ไหมเนี่ย
ครูแต่ว่าดูไม่จบ
ดูไม่จบนะแต่โอเคเธอก็ทำได้อะแต่ เธอต้องซื่อสัตย์กับตนเองนะอย่าไปดูคนอื่นเขาหมดเลยนะจนแทบทำให้เราไม่รู้เรื่องนะ อ่า อ่ามีเพื่อนทำได้แล้วทำส่งมาแล้วนะครับ พื้นที่ของรูปที่หนึ่ง
คุณนะภาษาอังกฤษลูกเสร็จแล้วนะ
มันมีสาระด้วยนะส่งสาระยัง
สาระ
ครูส่งสาระมาแล้ว
สี่สิบคูณสี่สิบ ศูนย์ศูนย์หนึ่งแปด เอาแล้ว
ตอนนี้ส่งมาแล้ว
ครูอันนี้หน่วยคืออะไรตารางเซนติเมตรหรือตารางเมตรเนี่ยครู
เซนติเมตร ครับเซนติเมตร
มีเมตรมาหนึ่งอันนะครู
มีเมตรมาหนึ่งอันก็ต้องทำให้เป็นจากเซนจากเมตรเป็นเซนติเมตร จำไว้นะนะครับ
อืม ยากเลย
พื้นที่ สามเหลี่ยม ครับรูปหนึ่ง ครับ เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณ ฐานรูปหนึ่งเนี่ยนะครับให้ดูฐาน ฐานดูตรงนี้นะ นะครับฐานรูปหนึ่งรูปบนรูปเล็กๆนะครับฐานดูตรงเส้นแดงนะ นะครับส่วนสูงเนี่ยให้ดูตรงจากยอดลากลงมาแบบนี้ครับ ครับ แบบนี้นะ เส้นนี้ก็คือเส้นสี่สิบนั่นเองเขาบอกมาแล้วนะครับ เห็นไหมมันก็คือเส้นหนึ่งสองคูณฐานฐานก็คือ จากส่วนนี้
หา ครูครับ ครูครับ แล้วทีนี้ถ้าเกิดจะเอามารวมกันนี่ต้องใช้ยังไงเนี่ย เอามาคูณหรือมาบวกเนี่ยครู อ้าว อ้าวครูทำไมของผมไม่เหมือนของครูเลย ไม่เหมือนเลย ผมทำผิด ผมทำผิด หนึ่งร้อยถ้างั้นผมแก้เลยปะครู สามเหลี่ยมรูปแรกของผมมันเป็นเท่าไม่เท่าของครูแต่รูปสองเท่ากันเลย ได้หกพัน ได้หกพัน ผมไปนั่นครูผมใช้สี่สิบคูณกับสี่สิบเลย
โอเคนะครับ โอเคนะครับ ลอกสองข้อนะนะครับ แล้วก็ลอง มีให้ทำไหมเนี่ย <laughs>